พี่น้องเอ๋ย ถ้าอยากเบิ่งเกษตรหลากหลาย ถ้าอยากได้ความบันเทิง ต้องมาเบิ่งบ้านสวนเกษตรแสนสุข Channal เด้อครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้ผมมาอยู่สวนยาง มาอยู่สวนยางกับคุณพ่อ
บรรยง
คุณพ่อบรรยงเนาะ สวัสดีครับ คุณพ่อบรรยง
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
คุณพ่อบรรยงเพิ่นอยู่บ้านโนนเจริญ ตำบลท่าช้าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ แม่นบ่คุณพ่อ
ถูกต้องครับ
จังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นเฮ็ดหลากหลาย
ครับ
เพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสาน มื้อนี้มีโอกาส ก็เลยจะมาขอความรู้จากเพิ่น
ครับ
มาเบิ่งสวนเพิ่นนำล่ะ ตามมาเบิ่งสวนเพิ่นนำ คุณพ่อสิพาไปเบิ่งหยังแน่มื้อนี้
เบิ่งยางพารานี่ครับ สวนยาง
โอ้ สวนยางเห็นบ่ครับ
สวนยาง ยางประมาณ 11 ไร่ ประมาณ 900 ต้นนี่ครับ
สวนยาง 900 ต้นพี่น้อง 900 ต้น 11 ไร่
ครับผม
โอ้ ได้ผลผลิตเบิดแล้วแม่นบ่คุณพ่อ
ได้ผลผลิต 90 เปอร์เซ็นต์
90 เปอร์เซ็นต์ นี่ ช่วงนี้เฮาบ่ได้เอา
ช่วงนี้ฝนมันตกเลยกรีดบ่ได้ครับ พักอยู่
โอ้
โอ้ ถ้าบ่มีน้ำฝนก็กรีดเลยครับ ช่วงนี้ฝนมันตกเลยกรีดบ่ได้ครับ อันนี้เป็นต้นยางที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับนี่
อันนี้จักปีคุณพ่อ
อันนี้ 13 ปี
13 ปี
ครับผม
โตเต็มที่เลย
โตเต็ม ยัง
ยังบ่
โตไปอีก โตไปอีกพวกนี้
แต่ว่าคือให้ผลผลิต
เต็มที่ถ้าต้นแบบนี้
ตั้งแต่จักปี ตั้งแต่จักปีเพิ่นให้ผลผลิต ให้น้ำยางเฮา
จริงๆ ยางมันอยู่ประมาณ 6 ปี หรือ 7 ปีนี้ ถ้าสวนยางสมบูรณ์แบบก็กรีดได้ เปิดหน้ากรีดได้เลย
โอ้ 6 ปี 7 ปีนี่
ก็กรีดได้เลย
กรีดได้เลยเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเต็มที่แล้วเนาะ
ครับ ครับ ครับ
โอ้ อันนี้ 10 กว่าปีก็สบายมาก
อันนี้ 13 ปีกรีดมาแล้ว ปีนี้เป็นปีที่ 5
ปีที่ 5
ครับ อันนี้เป็นต้นสมบูรณ์แบบ ถ้าออกดีๆ นี่ มีดเดียวเต็มเลยนี่
คือตัวนี้
แม่น เต็มเลย
เนี่ยครับ
มีดเดียวหมายความว่ากรีดทีเดียวนี่
กรีดทีเดียวปึ๊บ นี่
เต็มเลยนี่
ไหลมาเต็มเลย
เต็มเลยถ้วยนี่
เต็มถ้วยครับ ก็คือเบิ่งจักต้นคุณบ่
อยู่ประมาณ กรีดอยู่เดียวนี่ประมาณ 700 กว่าต้น แต่ทั้งหมดมันอยู่ประมาณ 900 กว่าต้น
กรีดได้ 700 กว่าต้น
แต่มันก็มีต้นออกเยอะ มีต้นออกมาเยอะสลับกันไป
มันก็ค้าเข้ากันไปเนาะ
ครับผม ครับผม
ต้นหลายต้นน้อยเนาะ
แม่น เนาะ แม่น แม่น แม่น
โอ้
ไอ้ต้นที่สมบูรณ์แบบมันก็ไปแบบไม่ยั้งเลย
คือจังต้นใหญ่ๆ จังซี่เนาะ
แม่น แม่น
ไหลออกเต็มที่เลย
แม่น
ยางนี่เอาไปไสคุณพ่อ เขามารับซื้อหรือเขาไป
เขามารับซื้อก็มี เราไปขายที่ใกล้ๆ หมู่บ้านก็มี
เอาไปขายเป็นแบบยางดิบบ่คุณพ่อ
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าขี้ยาง
ขี้ยาง
ภาษาทางการเขาเรียกว่ายางก้นถ้วย
ยางก้นถ้วย อ๋อ ขายขี้ยางที่เขาบอกกันบ่
ครับผมครับผม
โอ้ขายขี้ยาง โอ้ เสียดายเนาะ มื้อนี้บ่เห็นตัวอย่างเนาะ ขี้ยางเนาะ
โอ้ บ่มีเลยอยู่นี่
บ่มีเนาะ
มีนิดหน่อยนี่ เขา มีนิดหน่อย ก็กรีดได้ 2 วันนี่ ฝนเทลงมาก็เลยไม่ได้กรีดอีกเลย ปกติ
ก็จะสิเห็นเนาะ
แม่น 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 แม่น
ขี้ยางเป็นแนวใดว่าขายขี้ยาง
ครับ
ผมเห็นแต่เขาบอกว่าขายขี้ยาง สมัยแต่ก่อนผมจำได้เนาะ เขาว่า
ครับ
ขายน้ำยางเนาะ
ครับ
ก่อน แม่น ขายน้ำยางยางดิบ
ครับ ยางดิบ
ยางเพิ่น เดี๋ยวนี้เขาจะเปลี่ยนมาเป็นขายขี้ยาง
ถ้าขายยางดิบ ขายยางดิบมันสิเฮ็ดยาก
เฮ็ดยาก
ก็หมายความว่ามากรีดตี 1 ตี 2
ครับ
กรีดปุ๊บ น้ำยางก็สิมาเต็มถ้วย
ครับ
น้ำยางมาเต็มถ้วย ประมาณ 6 โมง 7 โมงเช้าก็สิมีมอเตอร์ไซค์เขามาเก็บเอาน้ำยางสดเลย แต่ตัวนั้นเฮ็ดยาก แต่ตัวนั้นได้ราคาดี
ราคาดี แต่
ต้องกำลังถึง
มันหลายขั้นตอน
เขาเรียกว่าน้ำยางสด ขายน้ำยางสด พอๆ กับยางแผ่น
โอ้ ราคาดีกว่ากัน
ราคาดีกว่ากัน ครึ่งต่อครึ่งเลย
แล้วเขาขายขี้ยางนี่ราคาเท่าใด
ราคาทั่วๆ ไปในท้องตลาด ปัจจุบันนี้มันอยู่กิโลหนึ่งประมาณ 23 24 บาท ยางถ้วย
ก็ราคาดีอยู่เด้
แต่สวนนี้ผลิตได้อยู่เดือนหนึ่งประมาณ 700 ถึง 800 กิโล เดือนหนึ่งนะ
700 ถึง 800 กิโลพี่น้อง
เดือนหนึ่ง
คูณเบิ่งเอาเด้อ คูณเบิ่งเอาว่ากิโลละ เอาตีไป 20 บาท ตัวกลมๆ เลขกลมๆ 20 บาท สิได้จักบาท ครับ คุณพ่อถามแหน่ เฮาสิเฮ็ดสวนยาง ถ้าที่จะปลูกสวนยางนี่ ระยะห่างของต้นมันนี่จักเมตรคุณพ่อ
มาตรฐานเขาก็คือยาว 3 เมตร
โอ้ 3 เมตร เห็นบ่ครับ
ครับ ยาว 3 เมตร
แล้วก็
กว้าง มาตรฐานเขาอยู่ 7 เมตร
7 เมตร
ทีนี้แล้วแต่คนจะเลือกเอาว่า 3 คูณ 4 เมตร 3 คูณ 5 เมตร 3 คูณ 6 เมตร
โอ้
แต่มาตรฐานเขาอยู่ 7 เมตร ผมปลูก 3 คูณ 6 เมตร
โอ้ ตัวนี้คือคุณพ่อ
กว้าง
ระยะ 3 เมตร
มาตรฐาน 3 เมตร
ระหว่างแถวนี่ 6 เมตร
ครับ 6 เมตร
6 เมตร
แต่มาตรฐานมันอยู่ถึง 7 เมตร
ถึง 7 เมตร โอ้ ถือว่า 6 เมตรของพ่อ
6 เมตร ครับ ครับ ครับ
คือทำงานง่ายเลย
ครับ ครับ
ที่ ครับ หลายเลย
ครับ ครับ
จะเอาบางคนก็ 4 เมตร 5 เมตรก็ได้เนาะ
แม่น
แต่มันก็สิแน่นแน่นเนาะ
แม่น แม่น แม่น
ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใดสิจัดการเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ ครับพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องเด้อ ปลูกระยะห่างระหว่างต้น 3 เมตร ระยะห่างระหว่างแถว 4-5 เมตร 6 เมตรได้ครับ ถึง 7 เมตรได้
ไม่น้อยกว่า 5 เมตร
ครับ ไม่น้อยกว่า 5 เมตร คุณพ่อก็ว่า
แต่พื้นที่ห่างกัน 3 เมตรนี่ต้นยางยังไม่เท่ากันเลยเนี่ย
ขนาดปลูกพร้อมกันเนาะพ่อเนาะ
ขนาดปลูกพร้อมกัน เป็นเพราะดิน
เห็นบ่ เบิ่งนะครับเนี่ย
ดูนี่
ขนาดปลูกพร้อมกันเด้อนี่ ต้นนี้ใหญ่กว่าเห็นบ่ ผมว่า
ครับ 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 ครับ
แต่มาเบิ่งต้นนี้มาที่นี่ ต้นนี้มันใหญ่ครับที่นี่ เห็นบ่ ขนาดปลูกพร้อมกัน สวนเดียวกัน มันก็ขึ้น มันขึ้นอยู่กับหยังพ่อฮู้บ่ มันติ
ขึ้นอยู่กับดิน
ขึ้นอยู่กับดินแม่นบ่ครับ
ขึ้นอยู่กับดินเป็นหลัก
เพราะว่าทุกอย่างเขาเฮ็ดคือกันหมดแม่นบ่ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นคือกันหมด
แม่น ครับ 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 ครับ
แต่ว่าใหญ่บ่
แต่ศัตรูของสวนยางก็คือ หน้ายางตายนึ่ง
เป็นแนวใดพ่อ
ยางตายนึ่งนี่ต้นยางมันสิแตกเป็นกีบ เป็นกีบ เป็นกีบ แล้วมันสิกรีดออกมาบ่มีน้ำยาง
ต้นยางตายนึ่ง
แม่น นั่นคือศัตรูของคนทำสวนยาง
มันเกี่ยวกับหยัง มันสาเหตุ
เกี่ยวกับของเชื้อรา
โอ้ มันเป็นเชื้อ เชื้อรา
แต่ของผมจะมีอยู่นี่ต้นหนึ่ง มีอยู่นี่ต้นหนึ่ง เพราะว่าผมพยายามบ่เอาขี้งัวขี้ควายของสดๆ มาใส่
มันทำให้เกิดเชื้อรา
มันให้เกิดเชื้อราเร็ว
มันสิแตก
แม่น แม่น แม่น
แต่ก็บ่ให้ยางเลยแม่นบ่
แม่น แม่น นี่แตกคล้ายๆ แนวนี้แหละ
โอ้ โอ้ คล้ายๆ แนวนี้แม่นบ่ครับ
เออ คล้ายๆ แนว
ถ้าแนวนี้ตายแม่นบ่ครับนี่
เออ แตกคล้ายๆ แนวนี้
ก็คือบ่ให้น้ำยางเนาะแนวนี้
แม่น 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 แต่อันนี้บ่แม่นหรอกไง
เออ แต่อันนี้เฮา
บ่แม่น
คล้ายๆ คล้ายๆ กันซื่อๆ เนาะ
แม่นครับ ครับ คล้ายๆ อันนี้บ่แม่น
มันสิเป็นหลายแม่นบ่ มันสิเป็นทั้งต้น
เออ มันสิเป็นทั้งต้นเลย เป็นได้หลายยางตายไปเลย
ตายไปเลย
เขาเรียกว่าหน้ายางตายนึ่ง
ตายนึ่ง อันนี้คือเป็นศัพท์ของทาง
ทางคนสวนยางครับ
คนสวนยางเพิ่น
แต่ผมจะไม่เน้นขี้วัว มูลวัว มูลควาย มูลอะไรที่สดๆ จะไม่เน้นมาใส่
ครับ
จะเอาสำเร็จรูป คือ
ครับ
ที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว
ถ้าเป็นปุ๋ยคอกก็แห้งๆ เนาะ
แม่นครับ
เป็นแห้งสด
แม่น
แม่น บ่เอาเนาะ ตอนนี้ยังบำรุงไปเรื่อยๆ แม่นบ่คุณพ่อนี่
ก็ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยแม่นบ่
ใส่ปุ๋ยทุกปี
ใส่ปุ๋ยทุกปี
แม่น
ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยคอก
เคมี อินทรีย์ บำรุงดิน สามอย่าง
โอ้ ก็ถือว่ามีค่าใช้จ่ายต้นทุนอยู่เนาะ
แม่น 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 ต้นหนึ่งก็ขุดทางนี้ ขุดทางนั้นใส่
ขุดหลุม
ขุดหลุมใส่ ใส่แบบดีเลย นี่ขุดหลุม
เขาบ่ได้หว่านใส่หน้าดินสิบ่
หว่าน ไม่ได้หว่าน เพราะว่าหว่านน่ะมันได้ครึ่งหนึ่ง 50 เปอร์เซ็นต์
มันสูญเสีย
แม่น เพราะว่าปุ๋ยนี้จะไปกับน้ำ ไปกับอากาศ โดยเฉพาะเคมีนี่จะไปเร็วมาก
โอ้ หว่านไปหน้าดิน
ครับ
มันมีสูญเสียนำ
ครับ
ได้ 50 50
ครับ
แต่ว่าถ้า
ฝัง
ฝังขุดหลุมแล้ว
100 เปอร์เซ็นต์เลย
อยู่หั่นล่ะ
แม่นครับ
ฮากมันสิเดินมาเอาเอง
แม่น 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 ฮากยางก็ไม่อยู่ลึกนะ ฮากยางนี่ แถวนี้จะเป็นฮากยางฟูไปหมดเลยนี่ เห็นไหมนี่ ขุดไปก็จะเป็นเป็นอันนี้เลย
โอ้
ฮากยางไม่ได้อยู่ลึกนะ ขุดไปประมาณ 10 เซนนี่จะเป็นฮากยางฟูไปหมดเลย
ก็แสดงว่ารากของยางนี่มันอยู่หน้าดิน
แม่น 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 แม่น
หากินตื้นๆ เนาะ แม่น เออ หากินตื้นๆ
ครับ ครับ หากินตื้น
ก็เลย โอ้ เขาฝังไว้เป็นจุดเป็นจุด
แม่นครับ ครับ
จนออกมา ครับ กินหมดเลย
ครับ ต้นละ 2 กิโล ทั้งนี้ก็กิโลหนึ่ง นั่นก็กิโลหนึ่ง ขุดไป
ระยะห่างมัน
ระยะห่างประมาณสัก 2 เมตร
2 เมตร
อันนี้เป็นมาตรฐานการใส่ปุ๋ย
เพราะว่าฮากเพิ่นมาไกลแล้วเนาะ
ครับ ครับ
มาไกลแล้ว
มันก็มีหลายความคิดเนาะ บางสวนเพิ่นก็ซื้อมาเพิ่นก็หว่านเลย ก็แล้วแต่ของเพิ่น บ่ว่ากัน แม่น
อันนี้ก็คือแล้วแต่เคล็ดลับเทคนิคของมันเนาะ
ครับ ครับ
แล้วแต่ผู้ใดเรียนรู้มาแบบใดเนาะ
ครับ
อันนี้ศาสตร์เกษตรมันบ่ตายตัวเนาะ
บ่ตายตัว
บ่ตายตัว แล้วแต่จะเรียนรู้
ครับ
ผมว่ามันบ่ตายตัว ตัวใดมันบ่ถูกเขาก็บ่เฮ็ดแม่นบ่ล่ะ
แม่น บางทีก็เขาก็ไถร่องกลางแนวนี้ ไถแล้วก็ปุ๋ยโห้ย
โอ้
โห้ยแล้วมันก็ไถกลบ
ระหว่าง
นี่ระหว่างในร่องกลางแม่นก็ไถไปเลย
เอาปุ๋ยลง
ครับผม เอาปุ๋ยลง บาดนี้ก็ไถกลบอีกที ไถกลบอีก หลัง
โอ้
ไอ้รากของยางเนี่ย
ครับ
เมื่อมีบาดแผล หนึ่ง ทำให้ยางชะงัก อ๋อ สอง ทำให้เชื้อรา
ตอนเฮาไถ
แม่น ราก เพราะตอนนี้รากยางมันเต็มไปหมดแล้ว แม่นครับ
ว่าไปตัดฮากเนาะ
แม่น แม่น แม่น
ตัดหม่องหากินเนาะ
แม่น แม่น
ตัดหม่องหากินบ่มา
ขนาดเฮามือบาด ไอ้มีดบาดมือนิดหน่อยก็ยัง
มันไข้เลยเนาะ
แม่น แม่น
อันนี้ก็คือกัน เฮาไปตัดยาวเลย
แม่น อันนี้บทวิเคราะห์ของผมนะครับ ครับ ใครจะเอาไปใช้ไม่เป็นไรครับ
ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ แม่นครับ พี่น้องว่าใช้วิจารณญาณเอาเองมาเฮ็ดแบบนี้ แต่คุณพ่อเพิ่นว่ามันอาจจะแม่นหรือบ่แม่น ครับ ก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
แล้วแต่ไผมัน
ครับ
อันนี้มันเป็นแนวทางแต่ละคนบ่คือกัน
ครับ ครับ พูดถึงเรื่องไอ้
สายพันธุ์หยังของคุณพ่อ
พูดถึงเรื่องเอาเข้ามาก่อนว่าเดี๋ยวจะแนะนำเรื่องสายพันธุ์ต้นยาง
ครับ สายพันธุ์ยาง
สายพันธุ์ต้นยางภาคอีสานเนี่ยจะปลูกและถูกโฉลกกับสายพันธุ์ 1600
1,600 เนาะ
1,600
600 เนาะ
1,600 จะทนแล้ง ทนฝน ทนอากาศได้ดี นี่ 1,600 ครับนี่
ครับ โอ้
1,600 จะลักษณะสูง
ต้นใหญ่เนาะ
นะครับผม นี่ 1,600
1,600 เลยพี่น้อง ของมันเหมาะกับดินภาคอีสาน
เหมาะกับดินภาคอีสานนี่ อ๋อ 1,600 ทนแล้ง ทนฝน
ครับ
ทนแล้ง ทนฝน 1,600 ทนแล้งทนฝน
โอ้ ต้นใหญ่เลย
ทีนี้มันมีผสมเข้ามาพันธุ์ 2021
2021
ต้นจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ต้น 2021 จะขึ้นมาประมาณ 3 เมตร แล้วก็จะแตกกิ่งก้านสาขา
ต้นนี้มันบอกคุณบอก
ครับผม
2021
กับน้ำยางก็ออกดีเหมือนกัน
มันสิแตกต่างกันเนาะ คือตัวหนึ่งมันจะสูงยาวชะลูด
ครับ ครับ
อีกตัวนี้จะมีกิ่งออกมาเป็น
ครับ ครับ ครับ
เป็นพุ่ม
เป็นกิ่ง เป็นร่ม ไม่สูง แต่มันจะแตกกิ่งแตกอะไรออกมา
ไม่สูง แต่มันแตกกิ่งออกหลาย การให้น้ำเท่ากัน
ครับ การให้น้ำเท่ากัน
เท่ากัน
แต่ความทนอาจจะไม่เหมือนกัน ไอ้ 2021 จะทนแล้งทนอากาศกับบ้านเราไม่ดีเท่าไหร่
อ๋อ
ไม่เหมือน 1,600
600 นี่ก็คือเหมาะ
1,600 ภาคเราจะปลูก 1,600 มันจะสูง
2021 อาจจะไม่เหมาะกับภาคอื่นเนาะ
ครับผม ครับผม คือเราไปซื้อ บอกว่าซื้อ 1,600 500 ต้น เขาก็จัดมา มันก็มีผสมมานั่นแหละ อ๋อ ก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็ถือว่า
มาให้เราเรียนรู้เหมือนกัน ยางออกดี
ก็ถือว่าให้น้ำยางเนาะ ให้น้ำยางเขาก็โอเค
น้ำยางออกดี มีดเดียวเต็มถ้วยเลย มีดเดียวเต็มถ้วย ตอนนี้เลยไม่มีรายได้เลย
เบิดหน้าฝนจังว่ากัน ครับ
ไม่มีคอกำลัง
มื้อนี้พี่น้อง คุณพ่อยงเพิ่นพาเลาะเบิ่งแล้วมื้อนี้ หลายอย่าง มื้อนี้พามาเบิ่งสวนยางเพิ่นกับเกษตรผสมผสาน ก็ได้ความรู้ไปนำ เดี๋ยวผมจะเอาออกไปแบ่งปันให้พี่น้องเบิ่งว่าผู้ใดอยากปลูกยางเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวผมจะเอาไปลงให้พี่น้องเบิ่ง ผมจะลงคลิปบ้านสวนเกษตรแสนสุขนี่แหละครับ ให้เบิ่ง มื้อนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อยงไว้หลายๆ เลยครับที่ให้
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ บ้านสวนเกษตรแสนสุข สำหรับมื้อนี้ก็ขอว่าสวัสดีครับ